มาออกแล้ว ขณะนี้ ขณะนี้เฟอร์รารี่เป็นตัวนำโรโบคอปเป็นตัวที่สองอาชาชัยวงศ์เป็นตัวที่สามถัดไปเป็นยิ้มในใจ ข้าวปั้น ที่โค้งป้ายสามขณะนี้ เฟอร์รารี่เป็นตัวนำอาชาชัยวงศ์เป็นตัวที่สอง ถัดไป เป็นยิ้มในใจ ที่โค้งป้ายที่บอกทางตรงขณะนี้อาชาชัยวงศ์ผ่านก็มาเป็นตัวนำแล้วอาชาชัยวงศ์เป็นตัวนำเฟอร์รารี่เป็นตัวที่สอง ขณะนี้อาชาชัยวงศ์เป็นตัวนำเฟอร์รารี่เป็นตัวที่สอง ขณะนี้อาชาชัยวงศ์เป็นตัวนำมาตามนัดผ่านมาเป็นตัวที่สองแล้วไอเดนแคเป็นตัวที่สาม ผลการแข่งในเที่ยวที่หก อาชาชัยวงศ์หมายเลขห้าชนะที่หนึ่งเวลาวิ่งหนึ่งนาที สองจุดสี่สี่ วินาที มาตามนัดหมายเลขสองชนะที่สองเวลาวิ่งหนึ่งนาที สองจุดเจ็ดสี่ วินาทีไอดอนแคร์หมายเลขสี่ชนะที่สามเวลาวิ่งหนึ่งนาที สามจุดศูนย์สาม วินาที